ทำไรเล่า
ก็เลยอ่ะ
โอ้ตายเลย
กูเวลามันส่วนตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ
เผา เผาๆกันบ้างเหอะความน่ารักความน่าเกลียดอะไรเนี่ย
เออ
เบากันมั่ง
เบาๆเหรอ
เออ นี่
ต้องลดกินยาลดความน่ารักหรือเปล่า
เออต้องกินแล้วล่ะ เบาๆกันเถอะ มือยาวพอไหมมือยาวจะพอเก็บมะนาวให้ไหม
เบาๆเลย เก็บมะนาวเลยอ่ะ
<laughs> เนี่ยมะนาวเนี่ยต้นไผ่ออกลูกเป็นมะนาวอ่ะลอง โอ้เบาๆมันเฮ้ยความน่ารักอุยตายร่วงไปแล้ว <laughs> เออ
จุบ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 
นั่นเก่งซะด้วยนะไอ้เรื่องที่ใช้เนี่ยโหเร็วไอ้โบเนี่ย
เก่งเลยอ่ะ
อ่ะโบเร็วมากเออเอา เก็บให้หน่อยมะนาวนะ <laughs> วิน่ารักเนาะ
มันน่ารักไหมอ่ะ
น่ารักที่สุดเลย อีซีนนี้ให้น้องโบคนเดียวเลย
ทีนี้น้องหมูเหรอ
เออ โอ้โหขาลายไปตุ๊กแก เออซีนนี้ให้น้องโบเลยไอ้ดำไปไหนไอ้ดำอ่ะ
ดำนอนไปแล้ว วันวันไม่ใช่ทำอะไรแล้วมันอะ
<laughs> เออเออมันหรือเรา
มัน
<laughs> มันหรือเราไอ้เนี่ยเออปุ๊บปุ๊บมาตบมาตบมาแม่รับตบมา ตบดีๆ เฮ้เก่งว่ะ แล้วจะเอาไปโยนไปตองเนี่ย กีฬาตำบลจะไปลงลงไปตองนะเอามือดูด้วยเวลาตบมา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 คอยรับอยู่ อ่ะมามามา โอ้ยแม้กระทั่งจะเอื้อมมือมาก็ยังลำบากหนูอีอ้วน
หนูคุยอยู่
ท้องไปค้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนูคุยอยู่
ด่ามือเหมือนด่าตัวเอง
เขาตัวเหรอระวังเขาตัวเหรอ
<laughs> เด้อ
จะมี
น่ารักเนาะ
ก็น่ารักไหม
น่ารักค่ะ มะนาวมันเนยกูไม่ต้องกินเฮ้ย โอ้โหกล้วยช็อต
ไม่ทันกินแล้วเกหลาย
ปฏิกิริยารีเฟกกูไม่ได้เรื่องเลยว่ะอ่ะน้องนุ่นไป
นี่นี่เนี่ยไปยิงแม่มี่
ไอโบมันจะตบมาแล้วไปน้องนุ่นขึ้นไปหาน้อง
นี่ไปยิงแม่มี่
โอ้ มึงเลิกลดความน่ารักน่าชังกันมั่งเถอะ
อันนี้จะไปเล่นอย่างเงี้ยนี่ไหม อุ้ยใครมา
ใครมาไม่ได้อีพวกนี้วิ่งหลบทั้งวันน่ะรถวิ่งทั้งวัน
หนี
หมาเห่าทั้งวัน
หนี
มึงยังไม่ชินกันอีกเหรอ
หนูไม่กินเนาะ
กูนี่หูดับหมดแล้วเนี่ย
หูดับลุยอยู่หูดับตับไม่อยู่
ตับ ตับก็ไม่
ไปแล้ว อุ้ยไทยเห็นอกไก่ฟิตได้ด้วยอ่ะ
จูจัง อกไก่ฟิได้ ใครไม่กินจะเสียใจ จะหมดแล้วไง
จะหมดแล้วนะก็จะซื้อก็รีบซื้อเนอะ